มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ตี้มีข่าวดีอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะว่าบริษัทเราจัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วนะคะ บริษัทดอกดิสเราจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วค่ะ คืออะไรคะ คือเพียงแค่เราซื้อไฟเบอร์แค่หนึ่งกระปุกนะคะ แค่หนึ่งกระปุกคือตัวนี้เลยค่ะ คือตัวนี้เลย ซื้อไฟเบอร์แค่หนึ่งกระปุกนะคะลุ้นรับรางวัลไปเลย 5,000 บาทนะคะ โดยกติกาง่ายๆก็คือเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ซื้อไฟเบอร์มาแล้ว อย่าเพิ่งแกะนะคะ อย่าเพิ่งแกะ เราถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ถ่ายทุกซอกทุกมุมนะคะ อย่าเพิ่งแกะถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะคะ พอถ่ายเสร็จแล้วค่อยแกะนะคะ แกะออกมาพี่ๆอย่าลืมนับนะคะ เพราะว่าปกติในกระปุกนี้จะมีทั้งหมดอยู่ที่ 10 ซองนะคะ อยู่ที่ 10 ซอง แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน ที่แกะออกมาแล้วนับแล้วทั้งหมดมีอยู่แค่ 9 ซอง แสดงว่าคุณพี่คนนั้นเป็นผู้โชคดีไปแล้วค่ะ รับไปเลยนะคะ รางวัล 5,000 บาทนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลยทำแค่นี้ก็ได้ลุ้นรางวัลตั้ง 5,000 บาท ถ้าเพื่อนๆ คนไหนพี่ๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีแอปดอกดิสนะคะ โหลดได้เลยค่ะ โหลดปุ๊บรับปั๊บ รับก่อนวันหวยออกอีกนะคะ 5,000 บาทนะคะ อย่าลืมโหลดกันนะคะ โหลดกันแล้วก็ขอรหัสแนะนำจากผู้แนะนำได้เลยนะคะ ใส่รหัสเข้าไปก็ซื้อครั้งถัดๆไปก็จะได้ลด 50% ทันทีนะคะ ตี้ก็มาบอกข่าวดีแค่